สุ่ม Prettycure ในงานแจมนี่แม่ว้าวนี่คือเจ้าของร้าน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้ไหม ตัวละครตัวนี้เนาะ
น่ะนี่เลย
อุ
เจ๊ภาคตัว้นี้เคียวมิราเคิล
ย วู้เดี๋ยวไปลองดูกันนี่ตัดไว้รอแล้ว
มาเปิดกันคนละซอง
อ่ะ
หนึ่งสองสามทาดา
หนึ่งสองสาม
ว้าย
นี่
เอ้า ได้มิไลทั้งคู่เลยอันนี้เป็นร่างโทแพสอันนี้เป็นร่างรูบี้นะครับมา
คนละปางกัน
เฮ้ย
อะไร
ได้ไดมอนด์
ว้า
พี่เบิร์ดได้ไดมอนด์ด้วยนะครับ
ว นี่
อ่าลิโกะคู่กันนะแล้วก็ว้าวปีศาจว้าวได้ปีศาจคู่เลย
อ่าแล้วก็
ฝาก Prettycure ด้วยนะครับภาคอะไรนะ Wonderful Precure นะครับในโรงภาพยนตร์นะ
ใช่ฝาก เย้ แล้วก็ฝากเสียงอะไรนะ
มิไล เคียวมิราเคิล
เย้ เออไม่ใช่เอาเอาใหม่ เอาใหม่เย่ใหม่อ่ะ มิไร เคียวมิราเคิลเย้